รู้ไหม ความกลัวก็เหมือนค้อน ค้อนแข็งๆกับตะปูสองสามตัว นายจะสร้างอาณาจักรก็ได้ หรือนายจะกำจัดสิ่งที่ไม่เข้ากัน ตะปูมันไม่รู้หรอกว่ามันถูกสร้างมาเพื่อสร้างสิ่งที่ดีหรือร้าย มันจะรู้แค่น้ำหนักของเจ้าค้อนนั่น
อะไรวะเนี่ย
คิดว่าฉันเป็นหนึ่งกับศูนย์ก็แล้วกัน จะว่าไปถ้าเกิดเป็นฉันกับนายล่ะ นายก็คงจะกลายเป็นศูนย์อย่างไม่น่าตกใจ
คิดยังไงกับความปลอดภัยล่ะ
ก็ไม่มีอะไรนอกจากหุ่นแอนิมาทรอนิกจะฆ่าผมน่ะ
นายจะไปรู้อะไร